สวัสดีครับวันนี้เกม One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้อยู่ตัวละคร มั่งกี้ ดี ลูฟี่นะครับ หรือที่เรียกกันว่าฟี่เนื้อนี่นะครับ จะเป็นสายสีฟ้าหมัดกับวิ่งนะ โอเค เหรียญที่ผมใช้ก็จะเป็น3เหรียญเดโรซาจะเน้นไปทางเลือดกับเกราะนะครับ ส่วนพลังโจมตีนี่ผมคิดว่าตัวนี้มันตีแรงอยู่แล้วนะครับ ผมอยากได้แบบถึกๆอ่ะยืนนานๆอ่ะ ก็จะไปเน้นเลือดกับเกราะนะครับ เหรียญที่ใช้เดโรซา6แท็กก็จะประมาณนี้ ดู skill คร่าวๆก่อนนะครับ skill แรกครับเกียร์4 Snake Man นะครับ King Cobra เป็นหมัด King Cobra ต่อยระยะไกลนะครับ แล้วก็ให้ผลซัดปิวด้วยนะครับ พอเราอยู่ในร่าง Snake Man ปุ๊บ เราก็จะมาดู skill ต่อไปก็คือ หมัดปืนใหญ่พญางูนะครับ เป็นการต่อยรัวๆให้ผลสลบศัตรู 50% นะครับ แล้วหมัดสุดท้ายเราก็จะเป็นการซัดปิว แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ 30% ของศัตรูด้วยนะครับ skill นี้สามารถซัดศัตรูออกจากนอกธงได้แบบประยุกต์ใช้ได้นะครับ ตามเหตุการณ์นะที่เราจะเจอนะครับ ก็จะดีมากเลยครับ skill นี้ ให้ผลซัดปิวได้เนาะก็จะประมาณนี้ มาดูกันที่ร่างบาวแมนนะครับ เกียร์4บาวแมน หมัดปืนมหาราชาลิงยักษ์ โอ้โห ชื่อโคตรอลังการ บอกเลยหมัดนี้โคตรแรงแล้ว skill นี้ให้ผลตัวสั่นด้วยนะครับ 5 วินาทีนะครับ ถ้าโดนนะ มา หมัดลิงยักษ์ออกันยางยืด โอเคก็จะเหมือน Snake Man นะครับ แตกต่างกันตรงที่ว่า skill เนี้ยเวลาต่อยรัวๆหรือต่อยหมัดสุดท้ายจะเป็นการทะลุเกราะสร้างความเสียหายแบบทะลุเกราะนะครับ โอเค ส่วน skill แรกก็จะเป็นการกลับไปร่างปกติทั้ง2ร่างเลยเนาะ กลับไปร่างเดิมนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปชมกันในเกมนะครับ gameplay ว่าตัวเนี้ยพี่เนื้อเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ไหมในณปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนคนที่คิดอยากจะสุ่มนะครับ ก็ต้องรอต่อไป <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันในเกมเลยครับว่าตัวนี้ไหวไหม เดี๋ยวผมไปทางซ้าย เอ้ย ผมเห็นนกว่ะ ผมชอบนกมากนะผมเล่นตัวนี้ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันแบบต่อยมันอะยิ่งเจอสีแดงนี่แบบชนะชัวร์ๆจะเล่นยากกับแชงกับอะไรสักหน่อย แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าเราแพ้เลยไหม ผมว่าไม่นะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันแล้วแต่จังหวะใครดีกว่า จังหวะใครได้ จังหวะใครไอ้นี่ดีกว่า แล้วแต่เชิงอะตัวนี้มันก็ไม่เชิงแพ้ตัวไหนถาวรหรอกครับ โดนนะไม่ดอนอะโอเคไม่ดอนไปหวันหนึ่ง สวยๆเพื่อนยึดธงครับอันนี้กะจะเติมเหรอ เออแน่โดนถักๆยังดอนถือว่าหลบได้อยู่ครับดอนถ้าเราไม่โดนเต็มๆในความรู้สึกผมเหมือน damage มันจะเบาๆนะใช่ปะถ้าดีกว่าเราโดนเต็มๆปะ หรือผมคิดไปเองเอ้ยสวยเพื่อน แชงเราตีติด stun ให้ครับ จังหวะนี้ผมอาจจะโดน2ตัวนะ แล้วผมโดนจริง สวย แตก1ตัวต่อไปครับ ขอ burst damage นะครับเก็บ attack ครับ ไปหวานเพื่อนแรงจัดผมบอกเลย ร่างบอลแมนนี่แบบโคตรสะใจแล้วเวลาเล่นเนี่ยหนวดดำจะมาสู้อะไหวเหรอผมชอบมากนะสีแดงเนี่ย ผมแบบรักเลยอะ ไปกระเด็นไปก่อนนะครับสวย บินมาดินี่ไงผมหว่าน skill รอเลยครับบอกเลยคิงแพ้ผมเต็มๆ คิงนี่สู้ผมไม่ได้หรอกครับ คิงสู้เราไม่ได้เลย สวยแลลี่เฮ้ยึดธงนี้บูทเรามาด้วยนะ หนวดดำนี่2หมัดน่าจะตายนะ ผมขอแค่2หมัดพอ เราติดบูทนะแรงมาก โอ้โหเขามีการตายครับ โอเคมีการตายดอนไปแล้วตีธรรมดาพอครับ สวย โอ้ยธงนั้นเยอะจัดคิงมาแลกหมัดกันหน่อยโอเคแลกหมัด โดนนะตายเอ้ยมีโล่ได้ไงอะเมื่อกี้ผมต่อยโดนนะน่าจะบั๊กนะครับ โอเคขอยัดเอาโรเจอร์นะครับไม่ไหวแล้ว เพราะว่าทีมเราเสียเปรียบครับอาจจะโดน5ธงได้ครับถ้าผมไม่หยิบโรเจอร์มา เรา จะทำให้ทีมแพ้ไม่ได้โอเค ธงนี้โอเคได้เดี๋ยวเราไปธงบ้านเขาครับ รอยึดว่ะให้แชงจัดการไปแชงเขียวน่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวไปธงบ้านเขาและธงมันก็เต็มด้วยไง โหลดใครโหลดทิ้งไว้ซะเต็มเลย เจอคิงโอเคสบายๆครับเจอคิงไม่เท่าไหร่ ไม่สนครับผมไม่สนใจอยู่แล้วเพราะผมยึดธงอย่างเดียว โอเคเราชิวอยู่แล้วไง สวยเพื่อนจัดการมัน โอเคได้2ธงว่ะโอ้โห แต่ว่าธงเรา2ทันไหมเนี่ยอีกธงเดียว โอ้โหน่าจะไม่ทันครับ3วิ ไม่ทันก็สวนเลยละกัน เกมต่อไปก็จะเป็นด่าน คุกเอ็ม อะไรวะอิมเพลดาว <laughs> ลืมชื่อด่านเฉยเลย มาโดนนะเอสยามาโตะนี้เราสู้ง่ายอยู่ครับ เนี่ยเขาพลาดแล้ว เพราะว่ามันแพ้สถานะ โอเคแล้วไม่มีการตายด้วย ตอน โดนถักถะ อ้าวอย่างนี้แปลว่าเขาจะเอาเราแน่นอน ดูดิ ตามติดโอเคดอนแล้วอย่างนั้นเหรอ ตายนะ สู้ไหวเหรอ ถ้าหลบได้ก็ได้หลบไม่ได้ ถ้าหลบไม่ได้ก็เสร็จเราครับ โอเค การตาย นิกะไหวปะนิกะน่าจะไหวอยู่ครับ เดี๋ยวผมรอ skill 1รีนะครับ พยายามให้ skill 1รีบ่อยๆนะครับ เราจะโหดตรงเราตอนเราเปลี่ยนร่างนะครับ โอเค โอเด้ง ดอน ถ้าไม่ดอนก็ตายไงล่ะ 4ธงแล้วครับ ตอนนี้4-1ธงนะครับ เดี๋ยวเราไปยึดธงกลางให้เพื่อนนะครับ เพื่อเราจะได้จบสกอร์ที่5ธงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวยึดให้เพื่อนก่อน ดีครับ ศัตรูเขาไม่แยกกันนะครับ เขาไปแบบเล่นเป็นกระจุกทำให้เราเล่นง่ายนะครับ โอเค ตัวอะไรมาวะน่ะ คิงคอบบ้าไปดิ โอ้โห น่าจะกด1ช้าไปนะครับ ก็เลยโดน damage มา โอ้โห เยอะจัด รอ ขอทีเดียวพอ คิดรอ โอ้โห ไม่โดน ไม่โดนได้ไง เป็นล็อกโรเจอร์เฉย โอเคครับหวาน skill ไป สวยโดนนะ เฮ้ย โดน2นะ พุ่งเข้ามาอย่างเงี้ย โอ้โห โดน3ตัวเลยเหรอ โอ้ย แต่ได้คิดรอไป1ครับ สวยเปโล เปลอส เปโลเฉย เย้ทำให้เขากระเด็นไปให้ สวย มา ดูที่ว่าใครจะยึด ใครจะรับหมัด ใครจะรับหมัด ใครจะรับโซโล่เหรอ โอ้โห 28,000 รับหมัดไปเต็มเบล เฮ้ย เดี๋ยวเราช่วย โอเค ช่วยเพื่อนไป1หมัด 30,000 เอ้า โรเจอร์หายไปไหนวะ โอ้โห บั๊กโดนต่อยขึ้นไปข้างบน <laughs> หมัดแรงจัดครับ ต่อยทะลุกำแพง บอกเลย เอ๊ะ ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะครับ เขาอยู่เป็นกระจุกไง โอเค พี่มาแล้วน้อง มาช่วยแล้วครับ ตรงกลาง คิงคอบบ้า
เด็กดีเด็กดี
โอ้โห สวยได้ไคโด แคคเกอร์กันตายไปแล้วนะ อ้าว รอ เดินตรงๆนี้ พี่จะชอบจัด ทีเดียวแคคเกอร์ ขอหมัดเดียว โอเค จบ ปิดสกอร์สวยๆ ยามาโตะ โดดไม่มาถึง ถ้าเขาโดดมาถึงตรงกลางนี้ โดนหมัดผมตายเลยนะ เมื่อกี้เนี่ย ได้สักตัวเปล่า ได้โซโล่อีกตัว เฮ้ย โอ้โห ตานี้เจอโซโล2 โอ้โห โซโลขนมนะครับ ผมบอกเลย ถ้าโซโลสู้กับเรานี่ เรารอแค่จังหวะนะฮะ ถ้าเขา skill 1ไปแล้วคือ ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วครับ เรียบร้อย โอ้โห ขนมก๊อบแก๊ป ขนมก๊อบแก๊ปเลยอย่างเงี้ย โซโลนี่แพ้ทางเราเต็มๆเลยนะครับ โอ้โห เยอะด้วยไง เดี๋ยวเราไปเก็บตัวต่อไปครับ ทำอะไรอะ ดอนทำไม เอ้ย ไม่ต้องลนในหนู ไม่ต้องลนนี่ โอเค การตายเขาเสีย มาลงมาลนอะไรแถวนี้ โอเค พุ่งไปแล้ว โอ้โห ต่อยผิดด้าน เอา โอเค แต่ผมล็อกกลับมาได้ไง ถ้าเขาไม่ประมาทเมื่อกี้เดินเข้ามาผม เขาก็น่าจะได้เล่นนะ แต่ไงก็ตายอยู่ดีแหละ เพราะผมมันตึงอยู่แล้วอะ โอเคแกเอ้ยเพื่อนโดนอ่ะเพื่อนบิ๊กมัมมาทำอะไรอ่ะโอ้ไม่ช่วยเพื่อนเลยอ๋อวิ่งมาเก็บเนื้อโอเคเข้าใจได้อยู่2 ทีจบโอเคเล่นง่ายมากเลยครับตอนนี้ รอ skill อย่างเดียวเขาน่าจะไม่เห็นผมนะนี่ไงไม่เห็นก็รับไปเต็มๆขอทีเดียว โอ้โหโนแลน โอ้โหโนแลนโนแลนขาดจัด แล้วโนแลนไหวปะเนี่ยผมปล่อยเลยแล้วกันเดี๋ยวผมเล่นตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เราน่าจะ ได้2โอ้ติด boost โอ้โห เน้นๆเข้าเนื้อ เน้นๆที่เนื้อโซโลกันตายแล้วนะครับตีธรรมดาน่าจะตายโอเคสไลด์ไปแล้วด้วย หวานเจี๊ยบ โอ้โหแต่โนแลนเราโนแลนแพ้เหรอโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดให้ รับจบให้ครับ เพื่อนไม่จบแต่เรารับจบให้นะ <laughs> โอเคตอนนี้ตานี้น่าจะได้เปรียบสุดๆแล้วได้นำ3ธง ส่วนซ้ายเอ้ยเพื่อนดูธงซ้ายคนนึงดิ โอ้โหมันไปยึดซ้ายกันหมดเลยโอ้โหแล้วไปเล่นด้านนู้นกันหมดเลยไง แล้วผมดึงธงนี้ก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปเอาตัวนั้นตัวอะไรอะตัวยึดธงเราอยู่อะ เดี๋ยวเรากลับไปดู โอ้โห ขนมก๊อบแก๊บอีกแล้ว ขนมก๊อบแก๊บขนมก๊อบแก๊บ <laughs> เอาแชงผลักไปก่อนครับเขามีฮาคิ ใจเย็นเจอแชงต้องค่อยๆใจเย็นนะครับมันอยู่ที่เชิงครับเจอแชง เราต้องรอหมัดเต็มกรามเราให้เต็มหน้าเขานะครับ ไม่เท่าไหร่อ่ะ damage เท่านี้มันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ โอ้ยเจ็บนะ อุ้ยจะตายงั้นเลยสวยมากโนแลน ดอนดิเพื่อนดอน ไม่ดอนโอ้โหแล้วไม่ดอนคู่เลยไง เจอตัวบินด่วนไงหมัดบินด่วนคิงคองกัน เซนโตมารุเซนโตมารุตายนะถ้าผมติด boost อ่ะโอเคติด boost โอ้โห2หมัดหมัดละหมื่น โอ้โหบ้าไปแล้วโอ้ย บ้าไปแล้ว ไม่ผมต่อยอย่างนี้ก็บ้าไปแล้ว นี่โดนว่ะ <laughs> บอกเลยว่าตานี้โคตรมัน โอ้โห โอเคครับก็จบไปแล้วกับตัวละครมั่งกี้ ดี ลูฟี่นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆนะที่นี้ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้บ๊ายบาย